สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ชวินยองเนี่ยครับ วันนี้ชวินมายกยอให้แล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกเนาะพายุเข้านะครับ ไม้รองน้ำขี้นะครับ ไม้ไก่บ้านชวินเนาะ นี่นะครับ น้ำกำลังเริ่มมานะครับ ตะกี้ชวินลองยกพอข้างหนึ่งแล้วนะครับ ได้ปลาบูตัวหนึ่ง เดี๋ยวชวินจะให้พอนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่เนาะ ปลาบูครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรุ่นกับชวินไปเลยนะครับเนาะ เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ มาละปลาขาวปลาสร้อยตัวแรก มานมานมานครับปลาตัวแรก วันนี้วันนี้ชวินใจแปดศอกตาสามเส้นลวดนะครับ จำจันเดียวเนาะ สำหรับผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือชวินตัวนะครับเนอะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ชวินยองเนาะ ช็อตเด็ดครับท่านผู้ชม ตันได้ถ่ายสักคำ ยกเป็นซาวรอปุ่นมา นี่นะครับ ปลาขาวนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ งามๆเลยมานมันมันมัน ยกเป็นเศร้าหรอบนเขา เนี่ยนี่ถ่ายวิดีโอ คลิปยกยอนะถ้ามันเข่าก็คือมันเข่าถ้าเข่าก็มากำเดียว ตั้งได้ถ่ายสักกำ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาตั้งใจถ่ายแต่ก็เข้า แล้ว ประมาณนี้ อ๋อ ติดขีบหลัง เอาแต่เพนเอาสปาร์ก เอามามามาเข้ามาเข้ามาอ๋อห้ามตก เออ จะตกน้ำมันติดขีบหลังมัน นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ดีหรอก ตก ตกให้โบกเนาะจะหามได้ปลาน่ะ เอาลงไป เอ้ย แล้วก็อ่านเอาวะ หายใจของเขา แซมแล้วเนอะ ท่านผู้ชมครับ เช่นเคยนะครับ สำหรับท้ายคลิปคลิปนี้ ชวินยกมากกึ่งผากต้อนนะครับ สามสี่ชั่วโมงเนาะ บ่มานแทมแล้วนะครับ บ่มีปลาเลยนะครับ เดี๋ยวชวินก็จะเก็บจำแล้วนะครับ ผลงานของชวินนะครับ ได้ปลาแค่ ห้าหกโต นี่นะครับ ได้ปลาขาว ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาบู ปลาสร้อยให้สองสามโต มันบ่ขึ้นนะครับมันบ่ค่อยลงนะครับ คิดว่าน้ำ น่าจะนองมันล่ำนะครับ มันก็เลยบ่ขึ้นเนาะ แล้วก็แฮมอย่างไม้ที่ชวินมาตกนี่ก็คือ ไกลจากลำน้ำโขงนะครับเป็นจำพวกปลาสร้อย ปลาสร้อยหม่นปลาอันยังต่างๆนี่จะบ่ค่อยมีหนักนะครับ ไกลเลยเนาะ บรรยากาศรอบไม้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆเนาะที่ชวินนำมาฝากนะครับ เพื่อให้หายคิดถึงในการยกยอเนาะ เดี๋ยวชวินก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ บ่ไหวนะครับหมดแห้งนะครับ จำก่อนนักด้วยเพราะว่าเป็นนั่น ขี้โคเป็นขี้เหยื่อติดจำนะครับยกนักไปติ๊กๆจำก่อนนักปลาก็ไม่ได้หมดกำลังใจนะครับ ที่ได้ ได้ถ่ายแต่ก่อนหน่อยเดียว นี่นะครับ ขอบคุณนะครับเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเนอร์ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจตัวนะครับเนอร์ ชวินยองครับ